โอ้โห สมกับเป็นอินเดียครับ อยู่ที่ไหนก็แสดงความเป็นอินเดีย ล่าสุดนะ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเสร็จแล้วก็มายืนฉี่กันเป็นกลุ่มเลยฉี่ใส่แม่น้ำ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่บ้านคุณนะเนี่ย แล้วแม่น้ำแห่งนั้นก็คือทะเลพัทยาครับ แบบไม่สนสายตาชาวบ้าน อาจจะไม่ใช่ว่าไม่สนนะ แต่คือมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไหม จากศูนย์ข่าวศรีราชาครับ เขาบอกว่าสุดระอาเลย มีนักท่องเที่ยวที่ไร้คุณภาพนะ ทีนี้โชคดีที่มีหนุ่มไทยคนหนึ่งเขาเห็นก็เลยถ่ายคลิปภาพกลุ่มหนุ่มอินเดียเนี่ยยืนจับกลุ่มฉี่ลงทะเลเมืองพัทยา แบบไม่สนสายตาชาวบ้านใดๆทั้งสิ้น ก็อยากจะให้หน่วยงานพื้นที่นะสอดส่องให้มากกว่านี้ที่มันเป็นอยู่แต่ก็ค่อนข้างยากล่ะ คนจะฉี่เราจะไปดูตลอดเวลามันก็ไม่ได้เนาะ คนถ่ายคลิปเขาก็เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่พากันมานั่งพักผ่อนริมชายหาดพัทยาเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะชื่นชมบรรยากาศนะแต่พอมาเจอแบบนี้ สุดทนนะกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียประมาณ 5-6 คน เขาแสดงกริยาไม่เหมาะสมนะ เดินลงไปปัสสาวะริมชายหาดต่อหน้าสาธารณชนแบบไม่เขินอาย หลังจากนั้นก็จับกลุ่มคุยกันเหมือนเป็นเรื่องปกติ แล้วก็พากันเดินแยกย้ายไปยังจุดอื่น มันจะเป็นไปได้ไหมเฮ้ยที่เขาจะไม่รู้ว่าห้ามฉี่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ทีนี้ผู้ที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าแม้คนอินเดียจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของเมืองพัทยาก็เหอะ แล้วก็เข้าใจดีนะว่าเมืองพัทยาน่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมที่มันน่าเอื่อมระอา ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่มันสอดส่องดูแลพฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่มาไร้คุณภาพให้มากกว่านี้ เพราะชายหาดเมืองพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก คือช่วงนั้นเป็นช่วงค่ำๆหน่อยนะ บรรยากาศกำลังดีนะครับ เหมาะแก่การมานั่งจูจีกันมาก แล้วมาเจอกลุ่มอินเดียยืนเยี่ยวแบบนี้มันคืออะไร ผมว่าถ้าผมไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นผมก็สะเทือนใจเหมือนกันแหละ คืออะไรเนี่ย ดีไม่ดีไม่ได้เห็นแค่น้ำที่ออกมานะ อาจจะเห็นปิกาจูด้วย โอ้โห สะเทือนใจไปกันใหญ่ ก็ค่อนข้างแย่ครับ ถ้าอย่างเป็นคนอื่นนะ ถ้าไม่มีที่จริงๆ ส่วนมากก็จะหาตรอกซอกซอยใช่ไหมประมาณนี้แต่เนี้ยล่อซากลางชายหาดต่อหน้าสาธารณชนเลย ก็มีหลายๆคนเขาก็มาแสดงความเห็นกันนะครับ คนแรกเขาก็บอกว่าแบบนี้มันต้องโดนข้อหาอนาจารนะ แล้วก็เกี่ยวกับพรบความสะอาด มันน่าละอายใจมากเลยนะ ที่คุณไม่รู้จักเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอื่นที่คุณมาเที่ยวเลย จะมาทำตัวแบบที่บ้านคุณในที่อื่นเนี่ย มันก็ไม่ใช่แล้ว น่าจะรู้ว่าที่ไหนไม่ควรทำอะไรบ้างแบบที่บ้านตัวเองทำ คนต่อมาก็บอกว่าบ้านมันสกปรกแล้วยังจะมาทำที่ไทยให้เป็นแบบเดียวกับบ้านมันอีก หลายๆความเห็นก็ไม่พอใจแล้วก็พอจะรู้อยู่ว่าถ้าอินเดียมาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่บางคนก็บอกว่าจีนหนักกว่า แต่ช่วงหลังๆดูเหมือนไม่ค่อยจะมีเรื่องข่าวคราวของคนจีนแล้วเนาะ แต่ว่าลักษณะพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะบางกลุ่มครับ เพราะเห็นบอกว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักเป็นชาวอินเดียใช่ไหม ถ้างั้นก็คนอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะไม่งั้นก็มีข่าวมานานแล้ว อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ